สวัสดีครับ ยะครับ จากบริษัท Steel Factory จำกัดนะครับ วันนี้ผมจะเสนอสินค้าเป็นตะแกรงเหล็กฉีกรุ่น XG23 นะครับ เหมาะสำหรับเป็นทางเดินรถคันเล็กคันใหญ่เดินผ่านได้หมดเลยนะครับ มาชมสินค้ากันเลยนะครับ ครับ สินค้าตะแกรงเหล็กฉีกรุ่น XG23 นะครับ สเปคจะมีตามนี้เลยนะครับ ขนาดรูอยู่ที่ 36 คูณ 101.6 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ สันตะแกรงอยู่ที่ 9 มิลครับ น้ำหนักแผ่น4คูณ8ฟุตจะหนักอยู่ที่ 70.1 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดสเปคให้ดูนะครับ ว่าตรงตามที่แจ้งไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดความหนาก่อนเลยนะครับ ความหนาของเหล็กอยู่ที่ 6 มิลนะครับ 6 มิลพอดีเลยนะครับ นี่ครับขนาดตากว้างนะครับ ตากว้าง 36 มิลครับ นี่นะครับ 36 มิลพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดความยาวขนาดตากันนะครับ ขนาดตายาวนะครับ ยาวอยู่ที่ 101.6 มิลนะครับ นี่นะครับ พอดีเลยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ สันตะแกรงนะครับ สันตะแกรงจะอยู่ที่ 9 มิลนะครับ สันตะแกรงนะครับ ถ้าหากลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่บริษัท Steel Factory จำกัดได้เลยครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ @SteelFactory นะครับ หรือโทร 063-323-1700 ถึง 10 เลยนะครับ บริษัทเรานะครับ จะมีจำหน่ายจะเป็นตะแกรงเหล็กฉีก เจาะรูกลม เจาะรูสวยงามนะครับ ตะข่ายถัก ตะข่ายตัวหนอน วอล์กเวย์นะครับ สามารถติดต่อได้เบอร์ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ